แล้วก็บอกน้องพี่ด้วยกันนะครับว่า ผมมีสองทางให้เลือกครับ เปลี่ยนสีสูท กับเล่นนะครับเลือกเอา
ใช่ครับ
จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทรัพยากรจะหมดจนกว่าจะยอมแล้วกันเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
จนกว่าจะยอมใช่ครับ
โอเคงั้นเริ่มเลย
นี่ไง
โอเค
ไว้เดียวพอตามนั้นครับ
อ๋อ เราเชียร์สองเหรอ500,000งั้นขอเป็นล้านหนึ่งกล่องตีอาวุธ20ชุดครับ
ครับ
ใช่ครับอยู่แก๊งนายไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ทราบน่าจะใช่มั้งผมไม่แน่ใจอ่ะผมยังเห็นสมาชิกยังไม่ครบเลยครับ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งเข้ามาเหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่ารู้จักกัน ก่อนแล้วเพราะว่า
เข้ามาเมื่อวานเลยครับ ไม่รู้ผมรู้จักก่อนแล้วแต่ว่าที่ผู้คนที่พวกคุณพูดมาคือผมไม่ได้รู้จักนะครับ
อ๋อ
อืม
ผมนึกว่าแบบ รู้จักกันมานานแล้วแต่ไม่รู้อะไรในแก๊งเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผมไม่ได้รู้จักหมดอะครับประเด็นอ่ะ
อืมครับผม งั้นก็สรุปก็คือ ตอนหัวค่ำใช่ไหมครับ
ไม่ทราบน่าจะเร็วหรือหัวค่ำอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอเคครับ
แต่บอกน้องมันไปแล้วว่า ต้องการสีสูตรเออคุยเรื่องสีสูตรอะครับ
อืม แล้วก็บอกน้องพี่ด้วยกันนะครับว่า ผมมีสองทางให้เลือกครับ เปลี่ยนสีสูท กับเล่นนะครับเลือกเอา
อืม
ครับผมบอกไปอย่างนี้เลยก็ได้
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนสีสูทอ่ะผมก็มีค่าเสียเวลาของผมนะผมบอกไว้ก่อน
ครับ ครับแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้ายิ่งช้าค่าเสียเวลาก็จะยิ่งเยอะนะครับ เอาเป็นว่าก็ตามนั้นนะครับ
อ่าครับครับ
ครับผม ขอตัวก่อนนะครับ
แต่ว่ามา
ไม่ผมจะมาคุยพี่ชายอ่ะ
อ่ะคุยว่าอะไรครับ
พี่ชายช่วยเปลี่ยนสีให้ผมหน่อยได้ไหม
แล้วถ้าผมไม่เปลี่ยนล่ะ
ไม่เปลี่ยนก็ตีครับ
ไม่เปลี่ยนก็คือต้องตีใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราจะตีเราไม่เราจะตีกันแบบไหน
ก็ตีกัน
คุยแบบแมนๆเลยคุยกันแบบแมนๆเลยลูกผู้ชาย
ก็ตีปกติ
คือตีแบบไม่มีวันจบใช่ไหม
ก็
ใช่
จนกว่าฝ่ายใด
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ฝ่ายหนึ่งจะยอมเปลี่ยนถูกปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โหพี่ชายแม่งโคตรเอาเลยอ่ะ
คือ ตกลงกับพี่ชายไว้ก่อนแล้วกันถ้าแพ้นี่คือห้ามกลับมาใช้สีเขียว โอเคไหมพี่ชาย
อ๋อถ้าแพ้คือห้ามกลับมาใช้สีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทรัพยากรจะหมดจนกว่าจะยอมแล้วกันเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
จนกว่าจะยอมใช่ครับ
โอเคงั้นเริ่มเลย
ไม่ใช่ไหม
โอเคครับ
ครับ
เว้งเว้ง
ยังไม่ตายครับน้อง ทีละคนพี่ทีละคน นี่ไง
โอเค
ไว้เดียวพอตามนั้นครับ
ยัง
จีนเลยเบาเบาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่ะก็คืออ่ะว่ามาเลยว่ามาเลยไหนๆก็เริ่มเรื่องกันละ
คือ คือถ้าตีกันแล้วใคร
คืออยากให้ผม อ่ะฮะอยากให้ผมเปลี่ยนสีสูทใช่ครับก็คือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมก็คือต้องเปลี่ยนสีสูทถูกต้องไหมครับ
อยากให้คุณเปลี่ยนสีสูท ใช่ ใช่แล้วคือห้ามมาใช้สีนี้อีก
ห้ามมาใช้สีนี้อีกถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ก่อนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมสภาว่าไงครับ
เราจะตกลงกันเรื่องเฉพาะสีสูทหรือเปล่าครับหรือว่าจะมีของเดิมพันด้วย
ขอเงินเดิมพันด้วยครับ
เดิมพันเท่าไหร่ครับ
เปิด shouting ด้วยค่ะเปิด shouting ด้วยคนที่พูด
ห้า 500,000ครับ
500,000ใช่ไหมครับ
อ่ากล่องตี10กล่อง
กล่องตี10กล่อง
ใช่ครับ
500,000เหรอ
ใช่ครับ
กล่องตี10กล่องเหรอ
ใช่
tier อะไรนะ ไอโมลิกเรา tier อะไรนะ
tier สองครับ
tier 2เหรอ เรา tier 2เหรอ500,000งั้นขอเป็นล้านหนึ่งกล่องตีอาวุธ20ชุดครับ หลังจากจบ story ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ให้เวลาฝ่ายนั้น10วันในการเอาของมาให้ตกลงหรือเปล่าครับ
ผมอยากเล่น500,000นะครับ
เอาในเมื่อคุณเป็นคนท้านะคุณก็ต้องเล่นดิ
กล่อง 10กล่อง
ถูกต้องไหมครับ ร้านเดียวเอง แล้วก็มีเวลาด้วยหลังจากจบ story แล้วครับ10วันอ่ะ
ก็ผมอยากเล่น500,000นะครับกล่องตี10กล่อง
ก็คือจะเล่นแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไม่เล่นครับงั้นก็ตีกันเรื่อยๆดีกว่าไหมจะเอาแบบนั้นใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ทางสภาว่าไงครับ
ถ้าไม่เดิมพันก็ได้ครับ
ครับ ตอนนี้กล่องตีวุฒิมันราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ต้องตีอาวุธราคา35,000ครับ งั้นก็เท่ากับขอแบบให้ครบถ้วนล้านหนึ่งเลยไหมเอาแบบว่ากล่องตีอาวุธไม่ต้องอ่ะ เลขกลมๆไป
เป็นเงินอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่ะ1 ล้านก็ได้
เพราะว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะ850,000ใช่ไหมก็เป็นล้านถ้วนเลยกลมๆ
งั้นร้านทวนเลยครับไม่มีกล่องตีวุฒิอะไรทั้งนั้น
เอาไหม
ได้ครับ
อ่ะอย่างนั้นตกลงนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
สภาผมถามเลยถามเลย อันนี้เนี่ยนะแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ผมยังอยู่วะ <laughs> อยู่โบลิกโป๊กด้วย สภาครับวันหนึ่งต้องเล่นให้ครบ5 fight ถูกต้องไหมครับ fight หนึ่งต้อง6
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนะไฟ
ไม่มีแล้วไม่ม
ไม่มีแล้วนะ
ีจำกัด
อ๋อไม่
อันนี้ไม่มีแล้วนะ
อันนี้ผมถามเฉยอันนี้ถามความรู้ครับเป็นความรู้เฉยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ก็คือสามารถตีแบบไม่ต้องนับ fight ได้ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ไปครับ
ตีได้24 ชั่วโมง
อ่าฮะตีได้24ชั่วโมง
แต่ดูจำนวนหมอ
ได้ครับ
งั้นนับเริ่มเล่นกันไฟแรกตอนทุ่ม 40นะคะ เดี๋ยวจะประกาศ story ให้ก่อน
โอเคครับ
โอเคครับ
ได้ครับ